สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่ข่าวภาคค่ำ CTV ประจำคืนวันจันทร์ที่ 12 ธันวาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นะครับมาเริ่มกันที่ข่าวแรกในวันนี้ครับศิษย์เก่าและศิษย์ปัจจุบันโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีครับร่วมใจกันจัดงานเฉลิมฉลองและเทิดทูนสถาบันเบญจมราชูทิศร้อยปีราตรีฟ้าเหลืองนะครับท่ามกลางบรรยากาศที่แสนอบอุ่นและสายสัมพันธ์ที่ดีระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้องลูกพระเกี้ยวครับ เมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวานนี้ที่สนามโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีได้จัดงานเบญจมราชูทิศจันทบุรีร้อยปีราตรีฟ้าเหลืองขึ้นเพื่อเฉลิมฉลองแสดงความกตัญญูกตเวทีและเทิดทูนสถาบันการศึกษาโดยมีนายวิชิตชาติไพศิษฐ์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีได้เป็นประธานกล่าวต้อนรับแขกผู้มีเกียรติศิษย์เก่าศิษย์ปัจจุบันที่เข้าร่วมงานนับหมื่นคน จากนั้นดรมาโนชกล้องเจริญผู้อำนวยการโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีได้กล่าวรายงานและวัตถุประสงค์ต่อนายจงอาจโพธิสุนทรนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีประธานในพิธีเปิดงานท่ามกลางบรรยากาศที่เป็นไปด้วยความอบอุ่นและความสามัคคีรวมทั้งศิษย์เก่าต่างร่วมกันแสดงความกตัญญูกตเวทีบูชาพระคุณครูที่ได้อบรมสั่งสอนพร้อมทั้งได้จัดการแสดงแสงสีเสียงเต็มรูปแบบทั้งสิ้นสี่องค์ประกอบด้วยบอกกล่าวเล่าขานสืบสานเพลงสถาบันมุ่งมั่นสู่สากลและเฉลิมพระชนสดุดี ซึ่งในการนี้ได้จัดให้มีพิธีมอบโล่ศิษย์เก่าเกียรติภูมิที่สร้างชื่อเสียงและร่วมกันพัฒนาประเทศจากนายจงอาจโพธิสุนทรนายกสมาคมศิษย์เก่าโรงเรียนเบญจมราชูทิศจังหวัดจันทบุรีได้มอบโล่รางวัลให้แก่ศิษย์เก่าจำนวน ยี่สิบ ท่านที่ล้วนเป็นบุคคลที่มีความรู้ความสามารถเป็นที่ประจักษ์และสร้างคุณูปการต่อประเทศไทยในหลากหลายวงการเนื่องในการครบรอบ หนึ่งร้อย ปีการก่อตั้งโรงเรียนขึ้นเมื่อวันที่ หก กันยายน สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ โดยโรงเรียนเบญจมราชูทิศแห่งนี้ได้สร้างอุทิศแด่พระมหากษัตริย์องค์ที่ ห้า ซึ่งก็คือพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโดยได้รับพระราชทานชื่อเบญจมราชูทิศจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ หก ครับ
รู้สึกดีใจนะครับแล้วก็ภาคภูมิใจที่โรงเรียนนี้ก็เป็นโรงเรียนเก่าแก่ของจังหวัดนะครับ
การแสดงที่เปี่ยมด้วยความจงรักภักดี และขอเชิญชวนท่านผู้มีเกียรติทุกท่าน
และพวกเราทุกคนที่มาในค่ำคืนวันนี้ก็เป็นความภาคภูมิใจของพวกเรานะครับที่ได้กลับมาแล้วก็เป็นศิษย์เก่าเพราะว่าความสำเร็จในวันนี้ถ้ามองย้อนกลับไปก็
ที่อยู่ณที่แห่งนี้ ร่วมเป็นส่วนหนึ่ง ในการเฉลิมฉลองอันยิ่งใหญ่ ผ่านแสงสว่างจากเปลวเทียน
ที่นี่ก็เป็นการปูพื้นฐานนะครับทั้งได้ความรู้ทั้งเรื่องจริยธรรม
ของพวกเราทุกทุกคน
อะไรทุกๆเรื่องทุกๆราวนะครับ
ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านคะ
ก็ทำให้เรามีพื้นฐานที่ดีและก็หนักแน่นนะครับในทุกๆองค์ประกอบนะครับ
การแสดงองค์ที่สี่ เฉลิมพระชนสดุดี
โดยเฉพาะเรื่องของความขยันขันแข็งความ
ขอเชิญรับฟังรับชม
หมั่นเพียรต่างๆซึ่งผมก็ได้รับมาจากคุณครูบาอาจารย์ที่นี่นะครับค่อนข้างเยอะแล้วก็ซึมซับติดตัวไปมาตลอดแล้วก็ยึดเป็นคติในการที่จะดำเนินชีวิตนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการศึกษาเล่าเรียนการทำงานการทำหน้าที่ต่างๆนะครับก็เป็นความภาคภูมิใจครับแล้วก็เป็นคนจันทบุรีนะครับโรงเรียนเบญจมราชูทิศก็เป็นโรงเรียนชายประจำจังหวัดนะครับที่พวกเราก็ภาคภูมิใจ
ได้ณ บัดนี้
แล้วก็ภาคภูมิใจจริงๆครับวันนี้ได้มีโอกาสกลับมาก็อยากจะตอบแทนนะครับแล้วก็การตอบแทนส่วนหนึ่งก็คือการทำความดีแล้วก็การมุ่งมั่นโดยเฉพาะเราเป็นข้าราชการก็จะเป็นข้าราชการที่ดีให้กับพี่น้องประชาชนเป็นผู้พิทักษ์รับใช้ประชาชนในฐานะที่เป็นตำรวจคนหนึ่งแล้วก็เป็นศิษย์เก่าที่นี่ครับ
วันนี้ก็มีความรู้สึกย้อนถึงอดีตเมื่อสมัยปี สองพันห้าร้อยเจ็ด ที่สมัยเรียนอยู่สมัยนั้นนะครับ ก็มีความภาคภูมิใจมากที่ได้เป็นศิษย์เก่าของสถาบันแห่งนี้ เป็นสถาบัน ที่ดีเลิศของจังหวัดจันทบุรี แล้วก็เป็นสิ่งที่ภาคภูมิใจที่ได้มาเป็นศิษย์เก่า ในสถาบันแห่งนี้ เพื่อทำให้เราได้มีวันนี้ และก็ต้องขอขอบคุณคณะ ครูบาอาจารย์ที่ได้อบรมสั่งสอนมา แล้วก็ได้วันนี้ทางกรรมการและก็ทางโรงเรียนก็ได้ให้เกียรติผมเป็นอย่างมาก ที่ให้เป็นศิษย์เก่าดีเด่นในโอกาสนี้ก็ต้องขอขอบคุณโอกาสนี้ครับ
มากครับที่ได้มางานวันนี้ไม่ได้กลับมานานนะครับแล้วก็ได้ โล่ศิษย์เก่าดีเด่นซึ่งถือว่าเป็นเกียรติมากสำหรับผมนะครับเบญจมราชูทิศเป็นโรงเรียนที่ให้ผมหลายอย่างทั้งความรู้ทั้งอาจารย์แล้วก็ทั้งมิตรภาพของเพื่อนๆนะครับที่มอบให้กับวันนี้แล้วก็เป็นมิตรภาพที่ยั่งยืนและยาวนานวันนี้ก็มากันเยอะมากนะครับแล้วบรรยากาศผมไม่นึกว่าคนจะมาเยอะขนาดนี้ตอนออกนี่จำได้ว่าอายุเจ็ดสิบปีเองทำไมแป๊บเดียวมันร้อยปีแล้วก็ไม่รู้นะครับก็ดีใจครับที่เบญจมราชูทิศมาถึงร้อยปีแล้วก็คิดว่าคงเป็นสถาบันที่ให้การศึกษากับเด็กจันทร์ต่อไปแล้วก็ให้ความรู้ให้ทำให้เด็กเด็กจันทบุรีเป็นคนดีต่อไปขอบคุณครับ